ไม่ให้กินนะ
ไก่หนมนะครับไก่นม
เป็นไร
2425นะครับ ขอทดสอบ กำลังปีกหน่อยนะครับ
มันเป็นแมวยัง เป็นไรลูก นี่มากินข้าว ห่วยไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรจิ๋วไม่ไหวเนี้ย เป็นไรของเขาเลยจริงจริง เลยเนี่ย
ถ้าอาทิตย์นี้ยังไม่มีใครเอาไปก็ จะเตะนวมดูนะครับพันนวมปล่อยปากนะครับไก่ยังใหม่อยู่ ตัวนี้มันตีแรงครับตัวนี้ ไก่ใหม่ก็ยังไม่อยากเร่งอะไรมากนะครับ เร็วๆ30นะ
ลูกบิน ข้าว บินมาบินปีก ไอ้เด็กอย่างเงี้ย มันล่อมือจริงเลย
5 10เร็วเร็ว ขยันบิน
กูว่ามันไม่ค่อยหิวอะแต่แก มานี่ มานี่
เอาลูกเอาเร็วขึ้นมา
ใส่ยังมาแก้วเว้ย เอาเหนียวแม่น้ำ
ใส่ถังเปล่า
นี่ว่ะ
อ้าว
แก้วมันเห็นใครวะ
มันตกใจป้ามั้ง
มันวิ่งหนีเฉยเลย
ปล่อยมัน
มานี่มาแดกเขา
เร็วเร็ว20แล้วอีก10 รอบ
ตกใจกูนะไอ้เหี้ย
22แล้วลูก22 แล้วอีก8 รอบ
นี่มาลูกมา มา กินข้าวมา
พรุ่งนี้ก็บินอีก ถ้ายังไม่ไปก็เตะนวมดู
มาเลี้ยงกัน มันนี่มาลูกมา มันเป็นไรของมัน
ไม่เป็นไรหรอกมันตื่น
ของขาวนี่มา มาเร็ว นี่มาเร็ว มา นี่มา เร็ว
28แล้วลูก
นี่ลูกเป็นไรอ่ะ เป็นอะไรของมันวะเนี่ย
29รอบเดียว พรุ่งนี้เช้าก็บิน50โอเค
ขาวนี่มา นะ ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น
เออ
นี่แหละดำไม่ตื่นเลย ใจเย็นลูกใจเย็นเป็นไรอะใจเย็น
บำรุงเลือดหน่อย
ใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ลูกตื่นเป็นไรอ่ะ เป็นไรใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น กินข้าวไหมกินข้าวไหม กินข้าวไหมลูก กินข้าวไหม เนี่ยกินไหม คงไม่หิวงั้นไม่ต้องกินแม่มึงหรอกมั้ง ฮะ ตะแก้วถ้างี้คงไม่ต้องกินมั้ง ฮะ แต่มันหนีผม
25 25 25โครงสร้างอยู่26นะครับตัวนี้ ตอนนี้24 25อยู่น่าจะรอยชนน่าจะอยู่26ครับ ไก่ใหม่ มันมาวันนั้น พักอาทิตย์หนึ่งก็เลยเตะพันนวมปล่อยปากเตะกันดูครับ อากาศมันเปลี่ยนมันเย็นตอนเช้าก็เลยไม่ค่อยได้เปิดมุ้งนะครับ
คิดเองนะ เห็นไหม
ไก่จับสวยนะครับไก่จับสวย
ใจเย็นใจเย็น โอเคไม่ต้องกลัว นะ
สูงลอย ดูดิ
กินข้าวไหม
หางกระดกอกตั้ง
กินไหม กินไหมกินข้าวไหม ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไร ใจเย็น ก็บอกแล้วใจเย็น
ต่อกำลังขึ้น
ใจเย็นนะ
ปีก
ไม่ต้องกลัว
เต็ม ปีกไม่มีหักเลยนะตัวนี้เป็นไก่รักษาปีก เต็ม เต็มแล้วเริ่มเต็มแล้ว เหลืออีกข้างนี้นิดหนึ่ง ไก่ละราว7 เดือนครับ
ใจเย็น ใจเย็นนะไม่ต้องกลัวนะ
พันนวมเตะวันนั้นก็เตะแรงอยู่นะครับ
อยากเจอแล้ว
เตะไก่หนุ่มๆ
อยากเจอเตะแล้วเปล่า
เดี๋ยวเอาไปกินข้าวนอนกันนะครับพรุ่งนี้เช้าค่อยมาบินใหม่นะครับ
ใจเย็นลูกใจเย็นนะใจเย็นไม่ต้องกลัวใจเย็น
เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้เช้าครับนี่สวัสดีครับ
ใจเย็น เอ๊ะจินนี่ใจเย็นไม่ต้องกลัว
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เสือ ขาว ขาวใจเย็น